ไม่เลื่อนแล้วฟังจุลพันธ์ลั่นแจกตามนี้กรมบัญชีกลางเตรียมโอนเงินสด หนึ่งหมื่น บาทกลุ่มแรกประกาศตารางการจ่ายเงิน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กันยายนนี้ สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และก็แน่นอนนะคะมีข่าวดีมาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่รอรับเงินคนละ หนึ่งหมื่น บาทเงินสดก้อนแรกนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ออกมาประกาศแจ้งว่าจะมีการโอนเงินให้กับพ่อแม่พี่น้องในวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีตารางการโอนเงินออกมาแล้วนะคะได้ไม่พร้อมกันเดี๋ยวเราไปเช็คพร้อมๆกันว่ากลุ่มไหนได้วันไหนกันบ้างนะคะซึ่งแน่นอนนะคะก่อนรับฟังข่าวสารก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีเลยทีเดียวนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านไม่เลื่อนแล้วนะคะสำหรับกำหนดการแจกเงินพ่อแม่พี่น้องกลุ่มแรกบัตรคนจนและบัตรผู้พิการทุกท่านที่จะได้รับเงินกันแล้วในวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กันยายนซึ่งก็จะมีการโอนเงินจากทางกรมบัญชีกลางนะคะตามเลขลงท้ายบัตรประชาชนนะคะแต่ถ้าว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเป็นผู้พิการด้วยนะคะจะถูกจัดอยู่ในกลุ่มผู้พิการนะคะซึ่งกลุ่มผู้พิการได้รับเงินในวันแรกเลยนะคะก็คือวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองล่าสุดนะคะนายลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังนะคะก็ออกมาเปิดเผยถึงการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทกลุ่มแรกกลุ่มเปราะบางทุกท่านนะคะซึ่งกลุ่มเปราะบางในการรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนั้นเป็นกลุ่มที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนและบัตรผู้พิการทุกท่านในส่วนของผู้สูงอายุนั้นนะคะถ้าไม่มีสิทธิสองสิ่งนี้นะคะก็จะต้องลงทะเบียนแบบกลุ่มทั่วไปไม่ได้รับเงินในรอบแรกเหมือนกับกลุ่มบัตรคนจนและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะก็ตรวจเช็คกันด้วยนะคะในส่วนของมีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนั้นนะคะตรวจเช็คกันด้วยว่า ได้เปิดบัญชีและผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวบัตรประชาชน สิบสาม หลักหรือยังนะคะ ถ้ายังนะคะก็คือแน่นอนไม่ได้รับเงินในกลุ่มแรกแน่นอนนะคะ เพราะไม่สามารถโอนเงินเข้าให้ท่านได้นะคะ แต่ถ้าเป็นผู้พิการนะคะ มีบัญชีกับทางกรมบัญชีกลางอยู่แล้วที่โอนเงินให้ในทุกๆเดือนเบี้ยผู้พิการก็จะได้รับเงินโดยอัตโนมัตินั่นเองค่ะ ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ก่อนที่จะได้รับเงินนั้นนะคะ ช่วยตรวจเช็คกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ว่าบัญชีมีปัญหาหรือไม่ถูกปิดใช้งานไปหรือยังนะคะ บัญชีผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวบัตรประชาชนหรือไม่นะคะ อย่าผูกกับเลขโทรศัพท์มือถือนะคะ เพราะไม่สามารถโอนเงินให้กับท่านได้นะคะ ก็ฝากทุกท่านนะคะ อดใจรอเงินกันมานานแล้วก็อยากให้ได้รับเงินใช้กันนะคะ ในส่วนของกลุ่มเปราะบางนะคะ ก็อธิบายไปแล้วใครที่มีสิทธิได้รับเงินนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังท่านคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้พูดถึงตารางการแจกเงินนะคะ ออกจากปากคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์แบบนี้แล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องก็รอเลยนะคะ รอตามที่ทางคุณจุลพันธ์กล่าวเลยนะคะ ใครมีเลขลงท้ายด้วยเลขอะไรก็ ตรวจเช็คบัญชีกันในวันนั้นนะคะ ว่าเงินเข้าหรือไม่ เพื่อไม่การรอช้านะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคุณจุลพันธ์แจ้งตารางการโอนเงินพร้อมๆกันเลยค่ะ
วันที่แรกคือวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะครับ กลุ่มที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท คือกลุ่มผู้พิการทั้ง สองจุดหนึ่ง ล้านราย บวกกับกลุ่มคนที่เป็นบัตรสวัสดิการ ที่ถือบัตรประชาชนและลงท้ายด้วยเลขศูนย์ นะครับ อันนี้วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ วันที่ ยี่สิบหก จะเป็นกลุ่มที่ลงท้ายบัตรประชาชนด้วยเลขหนึ่งถึงเลขสาม ก็มี สี่ ล้านกว่าราย นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด วันถัดไป ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มที่ถือบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขสี่ ถึงเลขเจ็ดนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด สี่ หลักนะครับ วันสุดท้ายจะเป็นวันจันทร์ครับ วันที่ สามสิบ กันยายน จะเป็นกลุ่มที่ถือบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขแปดและเลขเก้านะครับ ก็จะจบสิ้นกระบวนการในการโอนเงินของกลุ่ม เปราะบางรวมและกลุ่มคนพิการในเฟสแรกนะครับ โดยในวันที่แรกคือวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะครับ กลุ่มที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท คือกลุ่มผู้พิการทั้ง สองจุดหนึ่ง ล้านราย บวกกับกลุ่มคนที่เป็นบัตรสวัสดิการ ที่ถือบัตรประชาชนและลงท้ายด้วยเลขศูนย์ นะครับ อันนี้วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ วันที่ ยี่สิบหก จะเป็นกลุ่มที่ลงท้ายบัตรประชาชนด้วยเลขหนึ่งถึงเลขสาม ก็มี สี่ ล้านกว่าราย นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดวันถัดไปยี่สิบเจ็ดนะครับก็จะเป็นกลุ่มที่ถือบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขสี่ถึงเลขเจ็ดนะครับสี่ ห้า หก เจ็ด สี่หลักนะครับ วันสุดท้ายจะเป็นวันจันทร์ครับวันที่สามสิบกันยายนจะเป็นกลุ่มที่ถือบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขแปดและเลขเก้านะครับก็จะจบสิ้นกระบวนการในการโอนเงินของกลุ่ม เปราะบางรวมและกลุ่มคนพิการในเฟสแรกนะครับ
ชัดเจนแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องกลุ่มบัตรคนจนและบัตรผู้พิการทุกท่านนะคะ ก็ได้ตามนี้นะคะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะ ก็แจ้งกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะคะ จะโอนเงินให้ผู้พิการทุกคนนะคะ และผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐลงท้ายด้วยเลขศูนย์นะคะ วันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงท้ายด้วยเลขหนึ่งถึงเลขสามนะคะ และวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงท้ายด้วยเลขสี่ถึงเลขเจ็ดนะคะ และวันสุดท้ายนะคะก็คือวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะสำหรับผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงท้ายด้วยเลขแปดและเลขเก้านะคะสำหรับเลขบัตรประชาชนนั่นเองนะคะ ซึ่งก็ขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆนะคะสำหรับกลุ่มแรกนะคะได้รับเป็นเงินสดสามารถกดมาใช้ได้เลยนะคะ และไม่ต้องไปใช้สิทธิตามทะเบียนบ้านด้วยนะคะ ก็สามารถนำไปซื้ออะไรก็ได้นะคะ ในส่วนของเฟสสองนะคะ กลุ่มทั่วไปนะคะ อย่าลืมนะคะ ลงทะเบียนบนแอปทางรัฐภายในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ ก็เป็นไทม์ไลน์เดิมจะปิดการลงทะเบียนบนแอปทางรัฐแล้วในวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนคุณพ่อคุณแม่หรือใครที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือไม่มีสมาร์ทโฟน รอลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนในวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะ วันนี้มาอัปเดตข่าวสารข่าวดีไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ